สวัสดีครับพี่ๆทุกคนที่น่ารักนะครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์ ลง YouTube นานแล้วนะฮะ ก็เลย ลองลองมากลับกลับมาไลฟ์อีกทีนะ ดูด้วยกันนะครับมีดเดินป่านะครับมีดลาบนะครับ เงาไม้ไผ่ฝักมีดนะครับ ฝักหวายก็มีหมดนะครับมีดงออิโต้ก็มีนะฮะ มีดปลายแหลมก็มีนะครับพี่น้อง ดูใกล้ๆด้วยกันนะครับ นี่นะครับอิโต้นะครับ มีดงอนะครับด้ามเงาไผ่ก็มีนะครับ คมนะครับรับประกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว ความคมให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ฝักอย่างนี้นะฮะ เล่มที่มีฝักนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบกับแปดร้อยห้าสิบนะครับเล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็เล่มนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับ ถ้า เล่มแบบนี้นะครับเล่มเปล่าๆอย่างนี้นะฮะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับเล่มละ สามร้อยห้าสิบมีอิโต้ก็เล่มละสี่ร้อยนะครับ หนามากนะครับใหญ่ด้วยนะฮะ อิโต้นะครับเล่มละสี่ร้อย ถนัดมือนะครับ นี่นะครับ นี่ก็สามร้อยห้าสิบฟรีส่งนะฮะ ไปทางห้าสิบ ไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวฟันไม้ให้ดูนะครับ นี่นะครับฝักไว้ก็มีนะพี่ อันนี้คือผ่านรถไถนะครับอันนี้คือห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฟรีส่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ผ่านไทยนะครับ พร้อมชุดนี้เลยนะครับห้าร้อยห้าสิบ เล่มนี้เจ็ดร้อยห้าสิบส่วนเล่มนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวความคมให้ดูนะครับมีดนะฮะ เล่มนี้ก่อนดีกว่า นี่เขาเรียกว่ามีดลาบนะครับ สวยนะฮะ เล่มแรกนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ คมนะครับ ไม่มีใครถือถ่ายให้นะ ถือคนเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ แห้งแล้วนะฮะยังเขียวติดเขียวอยู่ อันนี้คือแห้งๆนะครับเดี๋ยวฟัน ที่แห้งๆตอใหญ่ๆให้ดูนะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ คมนะครับ นี่นะฮะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะครับฟันเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ กินเนื้อไม้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะฟัน ท่อนไม้ให้ดูนะ นี่นะครับพี่น้องนี่นะ เล่มนี้นะครับมีดลาบนะครับ คมเหมือนกันนะครับคมใช้ได้เหมือนกันนะ เล่มนี้จะรีวิวเล่มนี้ให้ดู ใครชอบ ดูนะฮะ ดูนะฮะ มือเดียวก็เลยฟันยากหน่อยนะ นี่นะฮะ บางคนบอกว่า รีวิวให้หน่อยอย่างนี้นะฮะ มีคมไหมนะครับรับประกันนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะมือเดียวก็เลย ฟันยากนิดหนึ่งนะฮะดูนะฮะ ดูนะฮะ เผื่อ นี่นะฮะ ชอบเล่มไหนนะก็ทักมาได้นะพี่นะ สวยๆงามๆทุกเล่มนะฮะ ขอบคุณครับ